สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวพ่อเอนะครับ วันนี้ดอกอัญชันที่บ้านก็ออกดอกเยอะมากเลยนะครับ ก็เลยอยากจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนู ขนมชั้นอัญชันสีสวยสดใส แล้วก็รสชาติหวานหอมละมุนอร่อยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เรานำดอกอัญชันที่เราเก็บมาก่อนนะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ซื้อที่ตลาดได้นะครับ ใช้ประมาณ สามสิบ ดอกนะครับ มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ใส่ดอกอัญชันของเราลงไปเลยครับ น้ำใช้ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็จะต้มให้สีของดอกอัญชันออกมาดีก่อนนะ ต้มมาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ สีน้ำอัญชันของเราก็ออกมาดีเลย ดอกก็ซีดแล้วปิดไฟเลยนะครับ นำดอกอัญชันที่เราต้มได้แล้วมากรองด้วยกระชอนตาถี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้น้ำอัญชันสีสวยแล้วนะครับ เราก็จะปรับสีให้เป็นสีม่วงหน่อยด้วยการบีบมะนาว ไม่จำเป็นจะต้องหมดซีกนะครับ เพราะว่าบางทีรสชาติอาจจะเปรี้ยวได้ แล้วก็ใส่แค่พอประมาณนะครับ ปรับสีดู จากที่เป็นสีน้ำเงินตอนนี้ก็จะเป็นสีม่วงสวยเลยนะครับ ถ้าเราพอใจสีนี้แล้วก็พอครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ม่วงกว่านี้อีกหน่อยก็บีบมะนาวเพิ่ม แต่อย่าเยอะเกินไปนะครับ ขนมจะเปรี้ยว ได้สีที่เราพอใจแล้วก็พักไว้ก่อนครับ อันดับต่อมาผสมแป้งทำขนมกัน ใส่แป้งมัน สามร้อยห้าสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า ร้อย กรัม น้ำตาลทรายขาว สี่ร้อย กรัม เกลือครึ่งช้อนชา ผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อน กะทิ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะครับ เราทยอยเติมทยอยนวด นวดด้วยมือเลยเติมไปนวดไปจนกะทิของเราหมดเลยนะ พอแป้งน้ำตาลเกลือละลายดีแล้ว เราก็นำไปกรองหนึ่งรอบนะครับ กรองเอาเศษแป้งเศษน้ำตาลที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ จากนั้นแบ่งแป้งขนมเป็นสองส่วน ส่วนแรกให้เราเติมน้ำดอกอัญชัน สองร้อย มิลลิลิตร ส่วนที่สองเป็นน้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร ก็คนให้เข้ากันเลย ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นึ่งพิมพ์เป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ พอร้อนดีแล้วเราก็ทาน้ำมันถั่วเหลืองลงไปที่พิมพ์ของเรา กันขนมติดพิมพ์นะครับ จากนั้นให้เราหยอดตัวขนมเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากสีที่เป็นดอกอัญชันก่อนนะครับ ชั้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ เราจะนึ่งเป็นเวลา ห้า นาทีนะครับ ให้เรานำฝาหม้อนึ่งนี้ห่อด้วยผ้าขาวบางนะครับ กันน้ำหยดลงไปในขนมของเรา จับเวลา ห้า นาทีครับ ครบ ห้า นาทีแล้วก็เปิดหม้อเร็วๆนะครับ อย่าให้น้ำหยดลงไปในขนมของเรา จากนั้นก็เติมชั้นที่เป็นสีขาวต่อครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เท่ากันนะครับ แต่ละชั้นต้องเท่ากันปิดฝาอีก ห้า นาทีเหมือนเดิมครับ ครบ ห้า นาทีก็เติมชั้นต่อไป ก่อนเติมแต่ละชั้นอย่าลืมนะครับ เราต้องคนขนมของเราก่อนนะทำไปจนกว่าขนมของเราจะหมดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเติมชั้นสุดท้ายกันแล้วนะครับ โดยรอบสุดท้ายนี้เราจะจับเวลาเป็นเวลา สิบห้า นาที ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ก็นึ่งมาจนครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ขนมของเราก็สุกดีแล้ว เราจะยกขึ้นพักจนเย็นตัวก่อนจะนำมาตัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขนมชั้นอัญชันของเรา เดี๋ยวเรามาตัดดูกันเลยครับ โดยให้เรานำการ์ดทาน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็ตัดลงไปครับ ขนมชั้นอัญชันของเราก็จะเป็นสีสวยจากธรรมชาตินะครับ ก็สีจะประมาณนี้เหมาะกับวันแม่มากๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูชั้นกันเลยนะครับ อื้อหือนุ่มมากๆเลยครับ แกะดูชั้นกันเลย ชั้นก็ลอกออกง่ายดีเลยนะครับ เป็นชั้นสวยเลย เดี๋ยวลองมาชิมดูเลยครับ อืม นุ่มหนึบหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อืม อร่อย